คาราบาวแดงอร่อยยิ่งกว่าราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มแล้วรีบส่งฝาคุณอาจเป็นผู้โชคดีเหมือนเขาเหล่านี้
คาราบาวแดงสิบบาทเท่าเดิม
จับล้านครั้งที่ยี่สิบสองพุธที่แปดตุลาคมนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
หลงทางแค่ผิดนัดแต่ถ้าหลงรักสาวบาวแดงถ้าจะผิดไหมจ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ความสวยน่ะอาจจะหยุดผู้ชายเจ้าชู้ไม่ได้แต่ว่าความสวยก็ทำให้เราหาแฟนใหม่ได้นะคะน้อง
เออ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนี้นะคุณร้ายนะคุณน้ำแข็งคุณอ่านตามสคริปต์เป๊ะเลยอะ
ไอ้เรื่องนี้นะอยู่กับคุณชนะต้องไวใช่ปะ
ใช่
แต่ว่าคราวนี้ก็ต้องไวเหมือนกันค่ะดื่มปุ๊บส่งปั๊บเลยเพราะอะไรเพราะไม่แน่นะคุณอาจจะได้แบบลุ้นมอไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพหรือว่าลุ้นพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีทองล้านก็ได้กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
ใช่ บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ คาราบาวแจกหนักต่อเนื่องแจกมอไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแจกทองล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่ายี่สิบหกล้านบา
ยี่สิบหกล้านบา
ท
ท แล้วยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะส่งได้เลยที่กล่องรับฝาชิงโชคตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือจะส่งที่ตู้ปอนอก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์คันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไปต่อยอดสร้างอาชีพเราไปลุ้นกันเลย โอ้โห
โอ้ย
ทีมงานโกยสูงๆหน่อย
เอ้ ย
ได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณสว่างสะทองล้วนจากจังหวัดพิษณุโลก
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด